เมนูส้มตำปูปลาร้าค่ะ ขออนุญาตนำคลิปเก่ามาลงอีกรอบนึงนะคะ เพราะว่าที่บ้านอะทำเมนูเนี้ยบ่อยมากอะมาเริ่มด้วยพริกสดนะคะตำลงไปวันนี้ใส่ประมาณสามเม็ด แล้วก็ใส่พริกแห้งลงไปค่ะ ความเผ็ดก็จะอยู่ระดับปานกลางนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ปูเค็มลงไปค่ะ แล้วก็ตำตำตำตามด้วยพวกมะเขือเทศค่ะ ใส่มะนาวฝานลงไปด้วยเลยนะคะ ตามด้วยน้ำตาลปี๊บค่ะ น้ำปลา น้ำปลาเนี่ยไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เพราะว่าเรามีปลาร้า จะใส่ปลาร้ายี่ห้อไหนก็ได้นะคะ แต่อันนี้อุ้ยแนะนำตำดีมีหม้อคือนัวมาก นัวถึงขนาดซดน้ำปลาร้าได้เลยค่ะ แล้วก็ตำตำตำให้เข้ากันนะคะ ใส่เส้นมะละกอลงไปเลย อันนี้คุณแม่ตำแบบจังหวัดเลยนะคะ ก็ใส่ผักชีลงไปด้วย มันก็จะหอมอะค่ะ
คลุกด้วยความไวแสง
เห็นแค่นี้ก็น้ำลายไหลแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ใส่พวกมะเขือเคือลงไป อันนี้ก็จะเป็นสูตรของจังหวัดเลยเหมือนกันนะคะ เท่านี้ค่ะก็เป็นอันเสร็จค่ะ นัวอร่อยครบรสค่ะ พูดไปด้วยก็กลืนน้ำลายไปด้วยค่ะทำตามสูตรนี้ได้เลยนะคะ ส่วนรสชาติก็ปรุงแบบที่เราชอบ ชิมได้ตามปากเราเลยค่ะ จะกินกับข้าวเหนียวหรือว่าจะกินกับผัดหมี่ก็ได้นะคะ แนะนำเอามะละกอไปแช่น้ำแข็งนะคะมะละกอจะกรุบกรุบกรอบกรอบอร่อยฟินมากเลยค่ะ อย่าลืมเอาไปทำตามกันนะคะ ขออนุญาตซดปลาร้าก่อน